ละครสั้น FC เรื่อง ผีชักโครก เอ้ย หิวข้าวจังเลยค่ะแม่ มีอะไรกินบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ยายแกน แม่บอกกี่ครั้งแล้ว ก่อนจะเข้าร้านอะแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง ฮะ ดูสินะใส่ชุดนอนน่าเกลียดไปเปลี่ยนไปลูกไป อะไรกันคะแม่ แม่เนี่ย ไม่ใช่วัยรุ่นเลย ชุดนอนชุดเที่ยว ชุดเดียวกันทั้งนั้นแหละค่ะแม่ เฮ้ย อร่อยจัง ตื่นเช้ามา ทำไมไม่กินข้าวล่ะลูกฮะ มากินไอติมทำไม เดี๋ยวก็ปวดท้องหรอกน่า แม่คะ ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วอะ จะว่าไป แม่ก็เพิ่งจะ30กว่าๆเท่านั้นเองนะลูก <laughs> ยังไม่40จ้ะ มีอะไรหรือเปล่าจ้ะลูกฮะ จะบอกว่าแม่ยังสาวใช่ไหม เปล่าค่ะแม่ หนูจะบอกว่าแม่ บ่นเหมือนคนแก่ เฮ้ย แก่แล้วจริงๆนะคะแม่เนี่ย ดูสิ ผมงอกมาตั้ง3เส้นแล้ว อุ๊ย อุ๊ย เอ้ย เอ้ย เป็นอะไรนะลูก ฮะ เป็นอะไร ปวดท้องค่ะแม่ ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ โอ้ย นี่แม่แช่งเราหรือเปล่าเนี่ย ปวดท้องจัง เฮ้ย หรือว่าจะเพราะไอ้หมูกระทะเมื่อคืนนี้ ไม่น่าจะใช่นะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็น น้ำมะนาว ยี เหม็นจัง โอ้ย เหนื่อยจังเลย โอ้ย อะไรเนี่ยส้วมกดไม่ลงเหรอ ตายแล้ว แม่คะ หาช่างมาซ่อม ห้องน้ำด้วยนะคะ พอดีชักโครกแตกอะค่ะ กดไม่ลงเลยค่ะแม่ เฮ้ย อย่าลืมติดป้ายว่าห้ามเข้าด้วยนะคะแม่ เพราะว่ามันเหม็นมากเลยค่ะ เห็นไหม แม่บอกแล้วก็ไม่ฟัง เฮ้ย หาช่างก่อน
ลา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  อะไรนะ อย่าบอกนะ รับงานอีกแล้ว โอ้ย เพิ่งจะได้พักไปเมื่อตะกี้ พ่อ ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ครับครับครับรีบที่สุดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวออส บ้านเจ๊ร้านกาแฟน่ะส้วมแตก ไปซ่อมให้หน่อยนะ แล้วพ่อจะไปแถวโรงพักอะ นู่นก็ส้วมแตกเหมือนกัน วันนี้วันอะไรเนี่ยส้วมแตกทุกหลังเลยหรือไง เฮ้ย อะไรกัน ส้วมแตกก็ให้ไปทำเหรอเนี่ย โอ้ย งานน่าเบื่ออย่างนี้ อยากจะลาออกวันละสัก100 รอบ ตรงไหนครับเจ๊
นั่นแหละข้างๆน่ะเห็นไหม ทำให้หน่อยนะจ๊ะ อาจจะเลอะเทอะนิดนึง เดี๋ยวให้พิเศษจ้ะ เฮ้ย
โอ้ย เบื่อไม่อยากจะเป็นช่างเลย อยากจะทำงานอย่างอื่นมากกว่า อะไรน่ะ โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ย จะบ้าตาย
เมื่อออสเห็นสภาพห้องน้ำแล้ว เขาก็ไม่อยากจะทำทันที เขารู้สึกขยะแขยง แต่ก็ต้องทำ เพราะว่างานคือเงิน เงินคืองาน
เฮ้ย เสร็จสักที น่าเบื่อชะมัดเลยงานแบบนี้ เจ๊ครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมขอตังค์แล้วกลับบ้านเลยนะครับ จะรีบกลับไปอาบน้ำ
โอ้โห ทำเร็วขนาดนี้วันหลังจะใช้บริการใหม่นะจ๊ะ
ไม่ต้องก็ได้มั้งเจ๊ หัดให้ทำอย่างอื่นบ้างก็ได้
พอดีว่างานฉันยังไม่เสร็จน่ะ เธอกลับไปก่อนได้เลย เข้าใจไหม ไม่ต้องห่วงฉันนะ โอเคจ้า งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ปวดท้องอีกแล้วเหรอ แม่ซ่อมห้องน้ำหรือยังนะ โอ้ย ตายแล้ว เฮ้ย น่าจะซ่อมแล้ว แม่ไปไหนอ่ะ ไหนดูซิ โอ้โห ซ่อมซะสะอาดเชียว มันต้องให้ได้อย่างนี้สิ เฮ้ย สบายจัง เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย หลังจากที่แกนเข้าห้องน้ำ แกนก็ไม่ได้ออกมาจากห้องน้ำอีกเลย ตะกี้เสียงอะไรนะ จริงสิ ยังไม่ได้เอาป้ายไปติดเลย ว่าห้ามเข้าก่อน หลายวันผ่านไป ทุกคนตามหาแกน แต่ก็ไม่มีใครพบ และไม่รู้เลยว่า แกนนั้นหายไปไหน หลังจากนั้นมา ก็เริ่มมีคนหาย ไปทีละคน สองคน จนเกิดข่าวลือที่ว่า อาจจะมีฆาตกรต่อเนื่อง กลับแล้วนะคะ โอ้ย ปวดท้องจังเลย ขอเข้าห้องน้ำก่อนก็แล้วกัน ใช่แล้ว คนที่เข้าห้องน้ำที่นี่ ไม่มีใครได้กลับออกมา แม้แต่คนเดียว เอ้ย เอ้ย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำห้องนี้ ทุกคนที่เข้าต่างก็หายออกไปจนหมด
นี่ แกได้ดูข่าวหรือเปล่า พักนี้คนหายเยอะ เขาบอกมีฆาตกรต่อเนื่อง แกก็ระวังระวังตัวเขาไว้ล่ะ เข้าใจไหม ฮะ พ่อ ผมเป็นผู้ชายนะ ใครจะมาทำอะไรได้ <laughs> ฆาตกรต่อเนื่องแล้วเหรอ โอ้ย มันมีแค่ในหนังเท่านั้นแหละพ่อ มันไม่มีหรอกเรื่องแบบนั้น ไว้ใจผมได้ เฮ้ย ทำไม ฉันห่วงแกไม่ได้หรือไง หัวเราะอะไร ฮะ ก็หัวเราะพ่อยังไงเล่า พ่อดูอะไรนี่นะ ผมเนี่ยเป็นผู้ชาย เห็นไหม ซ้าย ขวา ซ้าย <laughs> ใครมาทำอะไรแล้วก็ ผมอัดตาแตกแน่นอน ว่าแต่วันนี้ไปกินข้าวกันนะพ่อนะ ผมอยากจะเลี้ยงข้าวพ่อ เฮ้ย อยากเจอจริงๆเลย ไอ้ฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงนะ นี่ ออส พ่อเตือนแล้วไง ว่าอย่าพูดจาอะไรแบบนี้ นายไม่รู้เหรอ ว่าปากนายมันศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน พูดอะไร มันก็จะเป็นจริง ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ พ่อไม่อยากให้เกิดเรื่อง เข้าใจไหม พ่อ อย่าหัวโบราณหน่อยเลยน่า ปากคนนะ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมาพูดอะไรแล้วมันจะเป็นจริง เฮ้ย กินเถอะน่า โห ถ้าผมพูดทุกอย่างเป็นจริง ถ้าอย่างนั้น ผมจะบอกว่าขอถูกรางวัลที่ 1 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้านไปเลย อย่างนี้ไม่ดีเหรอพ่อฮะ เฮ้ย ไม่เชื่อ ก็อย่าลบหลู่ เข้าใจไหม พ่อกลับบ้านก่อนละ แล้วรีบๆตามมา อย่าทะเลถลาย เข้าใจไหม ครับ พ่อ เดี๋ยวกินเสร็จ ผมจะรีบกลับนะครับ เฮ้ย พ่อทำอย่างกับเราเป็นเด็ก โตแล้วแท้ๆ หมาเลียตูดไม่ถึงแล้วเนี่ย โอ้ย ปวดท้อง สงสัยจะกินเยอะไปหน่อย โอ้ย ทรมาน เข้าที่นี่ก่อนก็แล้วกัน โอ้ ส้วม ฝีมือฉันเองนี่นา สุดยอดไปเลย โอ้ย จริงสิ หรือว่าจะเป็นเพราะไอ้ส้วมนี่
ยังไม่ทันที่ออสจะพูดอะไร ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เกิดอะไรขึ้นที่ห้องน้ำแห่งนี้ ใช่แล้ว หลังจากที่ออสซ่อมห้องน้ำที่นี่เสร็จ เขาได้พูดขึ้นมาว่า
ใครนั่งชักโครกที่นี่ ขอให้ตายไม่ดีทุกคน ขอให้โดนชักโครกสูบ สาธุ